หลวงพี่ก็รู้สึกดีใจที่ได้พาคณะญาติโยมร่วมถวายปัจจัยเพื่อต่อเติมสร้างอาคารปฏิบัติธรรมณ ธุดงคสถานชุมพร
กับผมและครอบครัว ได้ร่วมบุญสร้าง ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับที่ธุดงคสถานชุมพรนะครับ
วันนี้ดิฉันได้ร่วมบุญประตูห้องปฏิบัติธรรม 100,000 บาทค่ะ
ในยุคนี้เป็นยุควิกฤตโควิดนะครับซึ่งเกิดโรคระบาดไปทั่วทุกหัวระแหงนะครับทุกมุมโลกของประเทศ แต่ว่าทางครอบครัวกับผมก็ทำมาค้าขายกันตามปกติ ก็ได้ปัจจัยส่วนหนึ่งมาเราก็ แบ่งเอาไป ถวายเป็นพุทธบูชานะครับ
ดิฉันมีความรู้สึกปลื้มปิติใจมากค่ะ เงิน 100,000 บาทนี้นะคะ หามายากลำบากมากค่ะ เหนื่อยค่ะในยุคโควิด แต่ก็อยากจะเอาบุญ กับทุกๆท่านนะคะ สร้างห้องปฏิบัติธรรมร่วมกันนะคะ
อาคารหลังนี้มีชื่อว่าอาคารธรรมสภา เป็นอาคารหลังหลักที่ธุดงคสถานชุมพรใช้ในการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
เอาไว้ สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม ให้ เพื่อนยอดนักสร้างบารมีทั่วโลกมีโอกาสได้ไปประพฤติปฏิบัติธรรมกันที่ธุดงคสถานชุมพรนะครับ
สำหรับอาคารหลังนี้นะครับก็มีโอกาสได้ใช้งานตลอดทั้งปี ก็อยากจะเชิญชวนสาธุชนทุกๆคนมาร่วมกันต่อเติมก่อสร้างอาคารหลังนี้ให้ประสบความสำเร็จให้เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมต่อญาติโยมสาธุชนชาวชุมพรทุกๆคน ก็ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วม เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จในครั้งนี้
ขอเอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ
เอาบุญมาฝากเพื่อนยอดนักสร้างบารมีทั่วโลกเลยนะครับ และสำหรับท่านที่ จะร่วมบุญในการก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆก็สามารถติดต่อได้ในทางธุดงค์โดยตรงเลยนะครับ
ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ